จะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อประเทศหนึ่งในอาเซียนตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 1.2 ล้านล้านบาท เพื่อสร้างสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Around Area Podcast ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังโปรเจกต์ยักษ์ของเวียดนามครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่
คือประเด็นมันน่าสนใจกว่าแค่เรื่องขนาดหรือตัวเลขนะครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นเนี่ยมันคือความพยายามจะใช้สถาปัตยกรรมเพื่อเปลี่ยนจุดศูนย์กลางของโลกกีฬาเลยก็ว่าได้
โอ้โห เปิดมาก็เข้มข้นเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า โปรเจกต์นี้ชื่อเต็มๆคือ เขตเมืองกีฬาโอลิมปิกหรือ Olympic Sport City ที่ฮานอย
ครับ แค่ชื่อก็บอกเป้าหมายชัดเจนแล้ว
แต่ตัวเลขที่ทำเอาต้องหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งเลยก็คือ งบประมาณ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1.2 ล้านล้านบาท
1.2 ล้านล้าน คือมันเยอะขนาดไหนคะ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหม
กันตัวเลขที่จินตนาการยากมากครับ ถ้าจะให้เห็นภาพนะ งบประมาณก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยมากกว่างบประมาณแผ่นดินของบางประเทศทั้งปีเลยด้วยซ้ำ
ทั้งปีเลยเหรอคะ
ครับ หรือถ้าเทียบกับเมกะโปรเจกต์ในบ้านเราก็อาจจะใกล้เคียงกับโครงการ EEC ทั้งโครงการเลย
โห นี่คือการเอาอนาคตของประเทศส่วนหนึ่งไปวางเดิมพันกับเรื่องกีฬาอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วขนาดพื้นที่ก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะคะ 57,320 เฮกตาร์ คือมันใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตทั้งเกาะอีกนะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่ Sport Complex แต่มันคือ Sports City
คือเป็นเมืองกีฬาไปเลย
ใช่ครับ มันคือการสร้างระบบนิเวศทั้งหมดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นที่พัก พื้นที่เชิงพาณิชย์ ศูนย์ฝึกซ้อม ทุกอย่างเพื่อรองรับเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้น
พอเห็นภาพรวมแล้วก็คงอยากรู้กันว่าเงินก้อนมหึมานี้ มันมีจุดที่เป็นหัวใจของโครงการอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าข้อมูลไม่ผิดมันคือตัวสนามที่ชื่อว่าตุงดงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สนามกีฬาตุงดงหรือทังดองสเตเดียมคือเพชรยอดมงกุฎของโครงการนี้เลย ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อหมุนรอบสนามนี้แหละครับ
แล้วข้อมูลของตัวสนามนี่แหละค่ะที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน ความจุตั้งเป้าไว้ที่ 135,000 ที่นั่ง
ครับ 135,000
คือถ้าสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกทันทีเลย
ใช่ครับ แซงหน้าสนามของเกาหลีเหนือไปเลย
แล้วยังบอกว่าจะเสร็จสิงหาคมปี 2028 ซึ่งก็เร็วมากนะคะสำหรับโปรเจกต์สเกลนี้ แต่คำถามคือ การสร้างให้ใหญ่ที่สุดมันก็เสี่ยงไม่ใช่หรอคะ
ครับ
เราเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วที่พอจัดงานใหญ่เสร็จ สนามก็กลายเป็นที่เขาเรียกว่าสุสานกีฬา ถูกทิ้งร้างไปเฉยๆ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและตรงประเด็นที่สุดเลยครับ ปัญหาสุสานกีฬานี่คือฝันร้ายของเจ้าภาพทุกประเทศเลย
แล้วเวียดนามเขามีแผนรับมือเรื่องนี้ยังไงคะ
ดูเหมือนว่าเขาจะศึกษาบทเรียนในอดีตมาดีมากครับ แทนที่จะสร้างแค่ให้ใหญ่ เขาเน้นสร้างให้ฉลาดและยืดหยุ่น
ฉลาดและยืดหยุ่นว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่ขนาดสินะคะ แล้วรายละเอียดที่ว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ในข้อมูลบอกว่าการออกแบบตัวสนามได้แรงบันดาลใจมาจากกลองโมโหระทึก ซึ่งเป็นโบราณวัตถุสำคัญของเขา
อ๋อกลองทองแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีลวดลายของนกหลาก นกในตำนานของเวียดนามอยู่ด้วย
เป็นการเอาวัฒนธรรมมาผสมกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่
จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ มันคือการสร้างแลนด์มาร์คที่มีเรื่องเล่า ไม่ใช่แค่ก้อนคอนกรีตธรรมดา ทุกครั้งที่กล้องถ่ายทอดสดแพนภาพไปที่สนาม
คนทั้งโลกก็จะเห็นสัญลักษณ์ของเวียดนาม
ถูกต้องครับ โดยที่รัฐบาลต้องไม่ต้องเสียเงินซื้อโฆษณาเลย มันคือการฝังอัตลักษณ์ของชาติ ลงไปในโครงสร้าง นี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านสถาปัตยกรรมที่ฉลาดมาก
พอมาดูเรื่องเทคโนโลยีมีจุดหนึ่งที่สะดุดตามาก คือเรื่องระบบพื้นหญ้าที่เปลี่ยนได้ใน 6-10 ชั่วโมง คือมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันทำงานยังไงกันแน่
หลักการจะคล้ายๆกับการปูพรมใหม่ครับ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือระบบพื้นสนามแบบ modular
Modular
คือสามารถยกพื้นหญ้าจริงออกเป็นบล็อกๆ แล้วแทนที่ด้วยพื้นสำหรับจัดคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์อื่นๆ ได้ในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน
โอ้โห
ความยืดหยุ่นตรงนี้แหละครับ คือคำตอบของปัญหาสุสานกีฬา เพราะมันหมายความว่าสนามสามารถทำเงินได้ 365 วันต่อปี ไม่ใช่แค่ตอนมีแข่งบอล
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเขาวางแผนเรื่องการใช้งานหลังจบอีเวนต์ใหญ่ไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วยังมีเทคโนโลยีอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจ
มีอีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาอัจฉริยะที่เปิดปิดได้ทำให้จัดงานได้ทุกสภาพอากาศ หรือการทำให้ทั้งสนามเป็น Smart Stadium ที่เชื่อมต่อ 5G ทุกที่นั่ง
5G ทุกที่นั่งเลย
ใช่ครับ แต่ที่ผมว่าล้ำที่สุดคือระบบ AI ที่ใช้วิเคราะห์การไหลเวียนของฝูงชนแบบเรียลไทม์
อันนี้เป็นยังไงคะ AI กับฝูงชน
ลองนึกภาพคน135,000 คน เดินเข้าออกพร้อมกันสิครับ มันคือฝันร้ายด้านความปลอดภัยเลยนะ
จริงด้วยค่ะ
แต่ระบบ AI นี้จะคอยตรวจจับว่าทางเดินตรงไหนเริ่มหนาแน่น ห้องน้ำโซนไหนคิวยาว แล้วมันจะส่งข้อมูลไปที่จอบอกทางอัจฉริยะ หรือส่งแจ้งเตือนไปที่มือถือของผู้ชมโดยตรงเลย
เพื่อแนะนำเส้นทางที่โล่งกว่า หรือบอกว่าร้านป๊อปคอร์นอีกฝั่งไม่มีคิวแบบนี้เหรอคะ
แบบนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยนะ แต่เป็นการยกระดับประสบการณ์ของผู้ชมให้ดีขึ้นด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็กลายเป็น Big Data ที่มีค่ามหาศาลสำหรับสปอนเซอร์ต่อไปอีก
สุดยอดเลย คือมันไม่ใช่แค่สร้างสนาม แต่กำลังสร้างประสบการณ์ทั้งหมดเลย แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะคะ โครงการใหญ่ขนาดนี้
ประเด็นนี้ก็น่าทึ่งครับ เขาเน้นการออกแบบที่ใช้การระบายอากาศตามธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อลดการใช้แอร์ แล้วก็มีระบบหมุนเวียนน้ำเสียทั้งหมดกลับมาใช้ใหม่
อย่างเช่น รดน้ำต้นไม้
ครับ หรือใช้ในระบบทำความเย็น ซึ่งเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะองค์กรอย่าง IOC หรือ FIFA ปัจจุบันให้ความสำคัญกับประเด็นนี้เป็นอันดับต้น ๆ เลย
ก็คือการสร้างสนามให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มันเป็นเหมือนใบเบิกทางไปสู่การเป็นเจ้าภาพอีเวนต์ระดับโลกเลย
ถูกต้องครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว ทั้งขนาดมหึมา การออกแบบที่ลึกซึ้ง เทคโนโลยีที่เหมือนมาจากหนังไซไฟคำถามคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร เวียดนามทุ่มสุดตัวขนาดนี้เพื่ออะไรกันแน่คะ
เป้าหมายที่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนก็คือการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาระดับโลกครับ
ระดับโลกเลย
ใช่ครับ ไล่ตั้งแต่เอเชียนเกมส์โอลิมปิกฤดูร้อน และเป้าหมายที่ถือเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการกีฬา นั่นคือการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก FIFA World Cup
ฟุตบอลโลกเลยเหรอคะ
ในอนาคตครับ การสร้างทั้งหมดนี้คือการตะโกนบอกโลกเสียงดัง ๆ ว่าเวียดนามพร้อมแล้ว
แต่มันก็ยังเป็นแค่การเตรียมความพร้อมใช่ไหมคะ การจะได้เป็นเจ้าภาพจริง ๆ ก็ต้องผ่านการคัดเลือกที่เข้มข้นมาก มันคุ้มกับความเสี่ยงเหรอคะ ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้จัดล่ะ
นี่คือจุดที่ต้องมองให้ลึกกว่าแค่เรื่องกีฬาครับ เพราะต่อให้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในเร็วๆนี้ สิ่งที่เวียดนามได้ไปแล้วคือ โครงสร้างพื้นฐานระดับโลก
อ๋อ
ที่จะเปลี่ยนโฉมประเทศไปเลย สนามแห่งนี้จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดคอนเสิร์ตจากศิลปินระดับโลก
อืม
ดึงดูดการแข่งขันกีฬารายการใหญ่อื่น ๆ มันจะกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค
ที่ใครๆก็อยากมาจัดงาน
ใช่ครับ และนั่นหมายถึงเม็ดเงินจากการท่องเที่ยว การลงทุน การจ้างงานที่จะตามมาอีกมหาศาล มันคือการลงทุนในแบรนด์ประเทศในระยะยาว
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองว่าการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาเป็นแค่โบนัส แต่รางวัลใหญ่จริง ๆ คือการยกระดับประเทศขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ มันคือยุทธศาสตร์เดียวกับที่จีนใช้กับโอลิมปิก 2008 หรือที่กาตาร์ใช้กับฟุตบอลโลก 2022
คือใช้เมกะอีเวนต์เป็นตัวเร่งการพัฒนาประเทศ
ใช่เลยครับ เวียดนามกำลังเดินตามรอยนั้น แต่ในสเกลที่อาจจะใหญ่ และทะเยอทะยานกว่าเดิมด้วยซ้ำ นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากประเทศที่เคยบอบช้ำจากสงคราม สู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญในศตวรรษที่ 21
แต่ยุทธศาสตร์แบบนี้มันก็มีความเสี่ยงสูงมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นี่คือการเดิมพันแบบหมดหน้าตักเลย ความเสี่ยงมีอยู่ทุกมิติ ทางการเงิน การบริหารจัดการหลังสร้างเสร็จ แต่ในมุมมองของรัฐบาลเวียดนาม นี่อาจเป็นความเสี่ยงที่
จำเป็นต้องรับ
เพื่อก้าวกระโดด
เพื่อก้าวกระโดดข้ามขั้นการพัฒนาแบบเดิมๆ ไปสู่แถวหน้าของโลกให้เร็วที่สุดครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเวียดนามกำลังสร้างเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อรอคอยการแสดงระดับโลกที่จะมาถึงในอนาคตเลยนะครับ
ใช่ครับ การสร้างเวทีที่พร้อมและยิ่งใหญ่คือส่วนหนึ่งซึ่งพวกเขากำลังทำได้อย่างน่าทึ่งมาก แต่คำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ แล้วการแสดงบนเวทีนั้นจะเป็นอย่างไร
หมายถึงตัวซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เราได้เห็นฮาร์ดแวร์ที่สุดยอดไปแล้ว แต่ความสำเร็จในระยะยาวมันขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ นั่นคือผู้คน วัฒนธรรม และเรื่องราวที่พวกเขาจะสร้างขึ้นมา
โลกกำลังรอจับตาดูว่า เวียดนามจะสามารถดึงดูดให้คนเต็ม 135,000 ที่นั่งได้ต่อเนื่องหรือไม่ และคอนกรีตเหล่านี้ มันกำลังบอกเล่าถึงความฝัน และความปรารถนาของชาติเวียดนามในยุคใหม่อย่างไร นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ
เป็นการเดิมพันที่น่าจับตามองจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งมาก ๆ นะคะ
ยินดีครับ
ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ